สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ น้ำก็จะพาทุกคนนะคะ ออกไปข้างนอก ก็วันนี้จะพาพี่หนิงไปทำฟันนะคะ ที่ Terminal 21 ก็เลย ปกติพี่หนิงไปเป็นเพื่อนตลอด วันนี้ก็ไปเป็นเพื่อนพี่หนิงบ้างเนาะเปลี่ยนกัน <laughs> คือเป็นวันหยุดที่ไม่เคยได้หยุดไม่เคยได้แบบอยู่ห้องอะ่ะ <laughs> เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ ว่าเดี๋ยวเราสองคนจะไปที่ไหนกัน ตอนนี้น้ำมาถึงแล้วนะคะ ก็คือจุดนัดพบที่นัดเจอกับพี่หนิง แต่ว่าพี่หนิงอ่ะลืมกุญแจห้องไว้ในห้อง นางก็เลยต้องกลับไปเอา <laughs> สงสาร เดี๋ยวรอดูรอนางมาณตอนนี้เกิดเหตุอุบัติเหตุรถพี่หนิง ไปไม่ได้ เราก็เลยต้องเดินไปหาพี่หนิงในซอย เจอนางแล้ว เดินมาแบบหน้า
มันรถในที่ตัว125ไงพี่
เป็นไงคะ เกิดอะไรขึ้น
ดูที่มันลากมันจะมาไม่เสร็จ
คนอารมณ์เสีย
ไม่มีรถมันลำบากอย่างเงี้ย
เข้าใจ feel ยัง
ต้องมาใช้ชีวิตเหมือน20 กว่าปีก่อนเลย
ลดสูงสุดกว่า
แขนพังไหม
70%ลองอยู่ในแอป Coolism และที่เว็บไซต์ coolgetting.net เท่านั้นนะครับ
ต้องมาใช้ชีวิตเหมือน20กว่าปีก่อน รถไม่มีรถเสียเลยตอนนี้ นั่งแท็กซี่
ไอ้นะ
โอเค
พลาดแล้วแก
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยสนุกออก แต่ร้อนนี่แหละ
ทำยังไงกับรถวะ
แม่งศูนย์ที่นี่ทำรถกูยังไงวะเนี่ยรถกูขับไม่ได้เลย เสร็จแล้วอ้าวรถกู ขับไม่ได้
มีความเพียงเป็นที่รักแค่ใจ น่าสงสาร
เสียก็เสีย อุ้ม
จะข้ามถนน
ข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหม
เออจะมาด้วย เฮ้ยมันไอ้นี่ปะวะ มันเกี่ยวเราไปลูก
เขียวแล้ว ถึงแล้ว วันนี้
วันนี้
กิน
กินแน่ๆไม่พลาด มาเป็นเดือน
ได้ ได้กินสักทีนะคะสตาร์บัคหลังจากที่มีการเลื่อนมานานมาก
ลงที่ดูนะ
นางพามากินอาหาร
แกก็ช่างมาวันที่แบบรถฉันเสีย
อุ้ย นางพามากินอาหารญี่ปุ่นหลังจากที่นางทำฟันแล้ว
อุ้ยแกก็ไปตัดเล็บแล้ว แกแบบ
นำสั่งมาเป็นข้าวหน้าหมูฟูนะคะเป็น
ล้อมันไม่หมุนแค่นั้น ล้อหมุน ไม่ได้จะ
สั่งเป็น à la carte มาเพราะว่าไม่กินซุปมิโซะและสลัด
ไม่ก็พม่า ล้อพม่าล้อเขาบอก
มาดูนางสั่งมานะคะ อ๋อ ไม่ดีค่ะนี่บอกเลย พี่คิดว่าหนูจะ สามารถไหม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
แล้วมันทางนะคะ
เราต้องหักไว้
ลงแล้วเด้อไวปะล่ะเฮ้ย
ลงละ
ไม่มีฮาเชีย เก็บได้ไหมคะ
ก็มีเนี่ย
โอ้ยโทษโทษมองไม่เห็น
โบบะโบบะ ดูนางโบบะ หาอะไรคะ
ฮาชิค่ะ
เกิดเหตุเกิดจากนางหาตะเกียบไม่เจอ
คนญี่ปุ่นถามมองหาสะพานเหรอ เพราะว่าตะเกียบมันจะ
อ๋อ
ฮาชิ มันจะเสียงต่ำเสียงสูงที่จำไม่ได้หรอวะ มันจะแปลว่าสะพานกับตะเกียบ
อืม โออิชิเดส ไม่ไม่รู้ เมื่อกี้ ไม่รู้แล้วสองสัญชาติเรามาอยู่ด้วยกันได้ไงนะพี่หนิง อร่อยไหมคะ
กินหน่อยเถอะ
เดี๋ยว มองเห็น เกลียดท่าน้ำว่า นะ
ดูคนญี่ปุ่นกินข้าวเหรอ
มีความโบ๊ะบานให้กัน
ที่ไหนไม่เคยจะถูกกับหัวหน้างานแม่งทุกที่
อะไรนะ
อยู่ที่ไหนไม่เคยถูกกับหัวหน้างานทุกที่
เหมือนกันแหละไม่ถูก
เป็นเพราะตัวของตัวเองปะวะเนี่ย
อย่าว่าแต่พี่เลยหนูก็ไม่ถูก บอกแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปกินสตาร์บัคก่อนมันจะอิ่ม ดูนาว หมดอีกแล้ว ไม่กินน้ำเยอะกินเนื้อก่อน เดี๋ยวต้องกินสตาร์บัค
ไม่กินน้ำเยอะหรอกแต่น้ำอัดลมหมดแก้วอ่ะ
ใส่ไปหมด
ของน้ำหมดแล้ว
หมดยัง
หมดเกลี้ยงค่ะ นี่คือ แม่นางกินหมดแล้วนะคะ หมดถ้วย
เหมือนกำศึกอ่ะ กินเหมือนแบบ ไปสู้รบ
ค่ะตามผู้หญิงคนนี้ไปนะ วันนี้ผู้หญิงคนนี้พามาเที่ยวเทอร์มินอล
ไปดูดน้ำสตาร์
<laughs> ด้วยความที่ นางกลัวเข้าไม่ได้ นางลืมรหัส
เออไม่ตอนจ่ายเงินไหม เดี๋ยวจะมัวแบบ มือพันกันอะไรเงี้ย เจอแล้ว
เขาได้แล้วใช่ไหมคะ
ก็ได้แล้วไป
อันนี้ได้รับอภินันทนาการมาจากอะไรคะ
นี่600เต็ม
อภินันทนาการมาจากคุณ ทางไหนทางโน้นอ่ะ ทางโน้นทางโน้น
เปิดอ่ะ
พยายาม
พยายามมากแล้วไปไงต่อคะ
ไปที่ตรงตัวสแกนนะคะแล้วก็สแกนตรงนี้ได้เลยค่ะ
จะสเก็ต
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
ค่ะ
เอ้ย
เมื่อกี้ขึ้นมาแล้ว
มันเข้าแล้วเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่
แล้วก็คุณลูกค้าก็กดรับสิทธิ์ค่ะเครื่องดื่มรับเป็นอะไรดีคะ
โอเค น้ำเรียกดิ
หนูกินนี่
เฮ้ยมัทฉะ
เคยกินมัทฉะนี่
เอาเนี้ยเอาเนี้ย
นี่ค่ะมีวิปครีมชาเขียวไหมคะ รับเป็นไซส์ใหญ่เลยไหมคะลด40 บาทมันคุ้มกว่า
หรอ
ค่ะ
ก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะ
วิปครีมรับปกตินะคะ
ค่ะ น้ำอะไร
เอาเหมือนกัน
เอาเหมือนกันเป็นสอง
เพราะปกติไม่ได้กินชาเขียวจะมาลองชาเขียว
ขออนุญาตทราบชื่อคุณลูกค้าค่ะ
รัชนกคาฟูจิค่ะ
ลืมรัช
สั้นๆก็ได้นะ
เอาเหรอ
หนิงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เต็มเลย แล้วอะไรต่อไปยังไงต่อคะเนี่ย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
อืม
จ่ายเป็น
นาง ห้า นางจ่ายเป็นเดี๋ยวฮะ
เออ
นางใช้ AS Point
แล้วก็
ชำระผ่าน
เป็น Starbucks การ์ด
ชำระ
ค่ะ
ไม่ได้อะไรก็รอรับเครื่องดื่ม
โอเค
อันนี้อาเจกลับนี่
จะดูรายละเอียด
เนี่ยมันก็จะเหลืออยู่แค่นี้เงินในบัญชีอะนะ
เออกูหมดพอดีดูแล้ว
สมมติ อ้าวเดี๋ยวออกจากหน้านี้ยังไงอะ ใช้ iPhone ไม่เป็น
เนี่ยออกแล้ว
<laughs> เอาออกแล้วใช่ไหมใช่แก้วใหญ่อันนี้คือของเรา จริงๆพี่หนิงเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปนั่งก่อนได้ไหม
ให้หนูรอเหรอ
อ่ะน้ำรอไปนะ
ก็ได้
มันมีที่ว่างอยู่
ก็คุณน่ะ
นี่หันไป ดูด้วย
นะคะ งั้นคุณรัชนกก็ต้องกินให้หมดนะคะสองแก้ว
ใครขโมยของฉันไปได้แต่ตัวอักษรตรงนี้สวยว่ะ
นะ เขาเขียนสวยไง
ตาบอ่ะ แก้วก็ประมาณ
จำชื่อเมนูได้ไหมคะ
อะไรก็ไม่รู้
แต่รู้แค่ว่ามันเป็นชาเขียว
ส่ง
อืม <laughs> ไม่ได้เป็นพี่หนิงคนเดียวจะไอ้ไหน
นี่ อืม อะไรอยู่
ต้องทำหน้าเป็นคนญี่ปุ่นด้วย
เว้ย ทำไม่ได้
ทำไมทำไม่ได้ฮะ
ลืม
หรือ บอกก่อนว่าอะไรคะ
บอกก่อนว่าถ้าเกิดรถไม่เสียไม่ได้นั่งหรอกแท็กซี่รถไฟฟ้ารถเมล์
ปกติ
จะถือว่ามันเป็นความโชคดีหรือเป็นความโชค ร้ายวะ เออ มาใช้ชีวิตเมื่อเหมือนประมาณ20 กว่าปีที่แล้วอะนั่งรถเมล์นั่ง รถไฟฟ้าอย่างเงี้ย
อืม มันก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบไง
เออ ก็ได้ไง
คือเที่ยวเที่ยวอย่างนี้มันสนุกดีนะพี่หนิงจริงๆเดี๋ยวก็ชินตอนแรกอะหนูก็ขึ้นรถไม่เป็นหนูก็แบบว่ามาหัดขึ้นเองไปเองคนเดียวด้วยไปเที่ยวอะ
ก็ไม่ชินไง อืม
แล้วสรุปแล้วก็แบบเฮ้ยสนุกว่ะ เหมือนเรามาจัดรถทัวร์
แต่แม่ง แต่คือไปนั่งรถไฟนั่งรถโดยสารแท็กซี่อะไรต่างประเทศอะ
สู้ตาย
สู้ตายอะ ประเทศไทยนี่
ประเทศไทยนี่คือแบบ เฮ้ย
ไม่ไหว
<laughs> วันนี้ นางพามาเลี้ยงสตาร์บัคนะคะ ทำตัวหรูค่ะวันเนี้ย อุ๊ย เดี๋ยวนะ แก้วหนูน่ะ แก้วเนี้ยคือชาเขียวแบบ อันนี้เหมือนกินนมนะคะ เหมือนนมไหมคะอันนู้นคือ
มีเฮ้ยเดี๋ยว
ลุงซุยเขือน
ลุงซุยใช่ไหม ซอโซ่อะลุงซุย
คือซุยเขือนภาษาไทยเป็นอะไรกันคะ
ใช่ใช่ใช่ลุงซุยนี่แหละ
อะไรอย่างนี้เลย
พี่จะเอาแพใหญ่แต่ว่ามันไม่มีเนี่ยพี่จะเอาแพตัวนี้เลยมันจะเป็นสองชั้นสำหรับแพแปรปลา
อืม คืออันนั้นก็คือให้เขาทำอาหารมาให้เรา
ใช่อันนี้มันมีครัวด้วยเดี๋ยวเราเตรียม
อย่าเพิ่งเราทำเองหรือเขาทำให้
แล้วแต่เราเขาก็มีบริการสั่งอาหารเราจะให้เขาทำก็ได้
เออ
แต่คราวนี้ อันนี้เตรียมตัวนะไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่ากูเตรียมไว้ก่อน
พี่หนิง พี่หนิงมั่นใจในฝีมือการทำอาหารไหมคะ
มั่นค่ะมั่น
นี
เดี๋ยวดู YouTube ก่อนซ้อมซ้อมซ้อม
่
จะออกเรือละค่ะ ซ้อมไปก่อน
มีความหมั่นมากเลยอะ
ไป ฟอร์จูนใช่ไหมมันอยู่ฟอร์จูนปะวะ
ต้องไปลงสถานีห้วยขวาง ว่านางพามานะคะ
รถเสีย
ทำไมอารมณ์เสีย
เท้ากัด
ห้วยขวาง Station. Please mind the gap between train and platform.
ไปพร้อมกัน นี่เลย ของใส่เจลีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ้าวมันแค่นี้
ไม่เออ
รัศมีนี้นี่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 ศาลพระพิฆเนศถ้างั้นเราต้องไปออกฝั่งนี้
ศาลพระพิฆเนศ
ไปออกฝั่งนู้น
หมายเลข4ป่ะทางออก
ใช่แล้วต้องออกหมายเลขสี่
เออป่ะ
ฝั่งนู้น ทางนี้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  เราทำอะไรกันอะ ทางออก
หยอดแบงค์ได้ไม่ต้องมีแบงค์
ไม่คือหนูไม่มีเหรียญไง
หยอดแบงค์ได้
แลกได้เหรอ
ที่หยอดแบงค์ออกมา ทอนเหรียญ10มีที่ซักผ้าเลยเนี่ยมีแบบเหรียญซักผ้าเลย
นี่ไงทางออกสี่
เงียบมากคน
สำหรับคน <laughs> แล้วเราก็เห็นแสงที่ปลายอุโมงค์นะจ๊ะ อ๋อนี่ไงอยู่ตรงนี้
เข้าทางนี้เลยปะล่ะ
ไปเยือนหอพี่หนิงบ้าง
ฮะ
ไปเยือนหอพี่หนิงบ้าง
เออแต่ไม่ได้เข้าหรอกเพราะรกมากอาย
อายอะไร เอาคันไหนคันนี้ไหมล่ะป้ายรถ
นี่มันว่างหรือเปล่า ขึ้นตรงนี้ก็ได้ไหม
ขึ้นนี่ก็ได้
ถามมาก่อน
ชาอุทิศทุ่งคุ
ใช่ใช่ทุ่งคุทุ่งคุถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่ค่ะทุ่งคุ
ประชาอุทิศห้วยขวาง
เออใช่วันนี้สองประชาอุทิศลืมบอก
อ๋อ
แล้วก็ประชาอุทิศดอนเมือง
โอ้ย โอ้
เออ
ทุ่งคุทุ่งคุ
ทุ่งครุทุ่งครุ ลืมบอกลืมบอก
เออลืมว่ามัน
ว่ามันมีหลายประชาอุทิศ
คิดไม่ออกคิดไม่ออก ใช่มีหลายประชาอุทิศอยู่ ไม่ไหวละ
ประชาอุทิศทุ่งคุต้องขึ้นด่วน
ได้
ประเด็นคือถ้านั่งรถเมล์มันก็หลายต่อแล้วไงมันไม่ต่างกับ
อ่า
ค่าแท็กซี่
ใช่
เลยเลือกกลับโดยแท็กซี่มาโดยแท็กซี่แล้วกลับโดยแท็กซี่
เหนื่อยด้วย รถล้อไม่หมุน เซ็งเลยเอาไม่ได้เลยนะแบบ มันครึ่งล้อไงที่มันท่วมอะแบบ
อืม
มันแผนที่มันก็มีที่หน้าจออยู่แล้วแหละ
อืม
ก็กด แล้วมันก็จะบอกราคาขึ้นมาแล้วก็หยอดตังค์
หนูไปไหนก็เดิน
ตอนนั้นไปญี่ปุ่นประจำตอนนั้นไปญี่ปุ่นแล้วแบบ จำไม่ได้หยอด ticket อะนะ
อืม
เอาหยอดไงวะลืม กดอะไรก่อนวะ
อืม
กดจำนวนคนหรืออะไรเลยเออลืมอ่ะ
มันมีให้กดด้วยเหรอ
จะกดมันจะซื้อทีเดียวไงว่าเราจะซื้อตั๋วแบบกี่คนอะไรเงี้ยสมมติว่ามันก็จะมีจำนวนคนให้เราเลือกก็หยอดทีเดียวแล้วก็นั่นทีเดียวไม่ต้องเสียเวลา
เออ เออก็ดีนะ
เออ ก็หยอด
ตอนนี้นะมาอยู่ที่หอของพี่หนิงนะคะ รอนางไปเอากุญแจรถไปส่ง ที่หอ ซึ่ง วันนี้เราเดินทางด้วยรถสาธารณะ เพราะว่ารถของนางอยู่นี่ รถนางเสีย เออว่ะ อีกทีดิอีกทีดิ
ไม่รู้ล้อซ้ายล้อขวา
ลองก่อน
ได้แล้วอ่ะ ได้แล้ว
เห็นไหมพอน้ำมารถใช้ได้เลยอะ
ไม่เมื่อเช้าพยายามประมาณ2-3 รอบอันนี้พยายามอีกแสดงว่าคลายแล้วเนี่ย เปล่า
ฮะ
เฮ้ยพิซซ่าฮัทอยู่งี้นี่เอง
วันนี้พี่หนิงจะพามากินลาบ หรือเปล่าวิเปิดเปิดเปิด
อาหารเบา
หลังจากไปกินหรูมานะสุดท้ายเราก็มาจบกันที่ร้านลาบ หรูไม่อิ่มค่ะอิ่มแต่ว่าอิ่มได้ไม่นาน
ๆหล่อนั่งไม่ได้ไหมคะ
ขอที่นั่งจากสุดหล่อเลยนะคะ
ขอเป๊ปซี่ก่อน วันนี้เราจะเอา ยำแล้วก็ออก เออมันต้องอย่างนี้สิลูก
นี่
ไหนอ่ะ
แนะนำ
อ๋อไม่เห็นนะ
หน้าสุดท้ายเลย
เออ เฮ้ยน้ำกินอะไร กินอ่อมแล้ว
อ่อมได้
สั่งอ่อมไปแล้วแล้วก็ยำไส้อ่อนแล้วเอาอะไรอย่าง
อ่า
จีน ข้าวเหนียวเหรอ
เอาข้าวเหนียว วันนี้เหรอข้าวเหนียว
เฮ้ยขนมจีนเปลี่ยนก่อน เอา10เอา10 บาทเอาข้าวเหนียว10 บาทอะไร
อ่า
กับข้าวได้สองอย่างแล้ว ซุปหน่อไม้วันนั้นไม่มีไม่เหรอ
วันนั้นกินไปแล้วไม่เอา
อะไรอ่ะ ส้มตำเหรอ
เออวันนั้นอ่ะ
เอาส้มตำกุ้งสดนะ
อ่ะ
นะแค่นี้นะ
ได้
ตำกุ้งสด ตำปูปลาร้ากุ้งสดเหรอ
ใช่จ้ะ
อ่ะโอเค180
แค่เองเป่า
เดี๋ยวล้างตู้
รับ ออเดอร์พี่หน่อย กดไหนกดนี่เหรอ
ตัวสีแดงเลยค่ะ
อ่ะกด เว้นระยะห่างนะคะช่วงนี้ กลับมาถึงห้องแล้วค่ะวันนี้ ไปมาหลายที่อยู่ เดินทางเน้นสะดวกเนาะก็เดินทางโดยแท็กซี่แล้วก็มี MRT นิดหน่อย เดี๋ยวคลิปหน้าน้ำจะพาไป เที่ยวที่ไหนว่าจะมาแชร์อะไรไปทำอะไรที่ไหนยังไงนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับ น้ำแล้วก็ผู้ร่วมทริปของเราด้วยนะคะยังไงคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย